นะครับบางคนที่ ถูกต้องแล้วเขาก็ไม่สามารถจะเรียกทำอะไรได้นะครับแต่ เหมือนกับถ้าไม่อยากให้มาตรวจสอบบ่อยๆไม่อยากให้มากวนก็ อยากให้จ่ายเป็นรายเดือนนะครับเท่าที่ ปรากฏใน การสอบสวน
เดือนละเท่าไหร่คะ
เดือนไม่กี่พันบาท
ตอนนี้ได้เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นประทวนสอง
พัน ยังครับ เราต้อง พยานหลักฐานทางฝ่ายผู้กล่าวหาแล้วก็พยานหลักฐานแวดล้อมเนี่ยให้ครบถ้วนจนชัดเจนแล้วว่ากระทำผิดแล้วใครกระทำผิด เราถึงจะเรียกว่าแจ้งข้อกล่าวหา
หลังจากรับข้อกล่าวหานี้เขายังสามารถต่อสู้ในคดีได้หรือว่าเขาต้องออก
ก็ได้ครับก็เหมือนการกล่าวหาของพนักงานสอบสวนนะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องส่งให้ คณะกรรมการปปท.เป็นผู้ พิจารณาชี้มูล ถ้าชี้มูล จะมีสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือทางวินัยนะครับทางวินัยก็คงต้องแจ้งให้ทาง ต้นสังกัด พักราชการนะครับหรือให้ออกไว้ก่อน นะครับในส่วนของคดีอาญาก็ จะต้องส่งให้อัยการมีความเห็นสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง ไปสู่ศาลต่อไปนะครับ
ขั้นตอนเหล่านี้ก็จะฟ้องที่ภูเก็ตเลยหรือว่าต้องทางปปทส่วนกลางดำเนินการ
ฟ้องภูเก็ตนะครับ
อืม แล้วในส่วนของอาญานี่จะเป็นข้อหาอะไรคะ
ก็ส่วน หลักๆเลยก็คือ กรรโชกทรัพย์
ใช่
นะครับกรรโชกทรัพย์ แล้วก็157นะครับ
อืม
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ
อืมไม่ทราบว่าค่ะแล้วโทษสูงสุดของกรรโชกทรัพย์กับ157นี่คืออะไรคะ อาญา
157นี่โทษ15 ปีนะครับสูงสุด
จำคุกใช่ไหม
ครับ
นอกจากพยานบุคคลที่ทางปปท.เรียกมาสอบปากคำแล้วยังมีพยานหลักฐานอื่นๆ ที่สามารถจะทำให้ปปท.เชื่อได้ว่าตำรวจสองนายนี้เข้าไปเกี่ยวข้องนอกจากพยานบุคคลแล้วยังมีพยานอื่นอีกหรือไม่ครับ
มีครับเรามีพยานอื่นๆเกี่ยวข้องครับ
เห็นชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนนี้เรียกรับ
ครับ
นอกจากพื้นที่ฉลองแล้วกรณีแบบนี้ของในจังหวัดภูเก็ตยังมีพื้นที่อื่นอีกไหมครับ
มีกรณีอื่นครับ มีกรณีอื่นครับ
กรณีไหนครับที่ว่าลักษณะ
ก็มี กรณีที่ ชาวต่างประเทศนะครับตอนนั้นมีข่าวชาวออสเตรเลียนะครับ ได้ก่อเหตุ ยิง ชาวต่างชาติด้วยกันเป็นชาว
ที่ป่าตองใช่ไหมครับ
เดนมาร์กนะครับเป็นชาวเดนมาร์ก
อืม
เป็นชาวเยอรมันนะครับเจตนาคือเขาจะไปยิงคู่อริ
อืม
ซึ่งเป็นชาวเดนมาร์กก็ไปยิงผิดตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ ถูกจับในข้อหาพยายามฆ่า แต่พอถึงเวลาก็ได้รับการปลดปล่อยไป นะครับ ไปถึงชั้นศาลปรากฏว่าไม่สั่งไม่ฟ้องในข้อหาพยายามฆ่า นะครับ อันนี้เรากำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ก็คงเป็น เบื้องต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับว่ามีปัญหาในการ ทำสำนวนสอบสวนนะครับ
อืม
อันนี้มีการร้องเรียนเข้ามาที่ปปทหรือว่า
เราได้รับการร้องเรียนจากทาง กงสุลของ ออสเตรเลียครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ก็อยู่ระหว่างไต่สวนเหมือนกันครับ ก็สอบพยาน สอบปากคำรวมทั้งไป ตรวจสอบคลิปวิดีโอต่างๆ ข่าวต่างๆที่ เกิดเหตุวันนั้นนะครับ มาเปรียบเทียบกับ เนื้อหาในสำนวนนะครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน อย่างชัดเจนนะครับ
คือคดีนี้ไม่ทราบ
เลยทำให้ผู้ต้องหาสองคนนี้ได้รับการปลด ปล่อยตัวไป แล้วก็ คือพูดง่ายๆลงโทษแค่ปรับในข้อหามี อาวุธปืนไว้ในครอบครองเท่านั้นนะครับ ส่วนข้อหาพยายามฆ่านั้น สั่งไม่ฟ้อง
อืมคือคดีนี้นี่ตอนนี้คือจบไปแล้วใช่ไหมคะคดี
คดีนะจบไปแล้วครับ
อืม
คดีจบไปแล้ว แต่ตอนนี้ว่า พฤติการการกระทำของพนักงานสอบสวนเนี่ย นะครับ ได้รับการร้องเรียน
อืม
แล้วก็เราก็ต้องเข้าไปตรวจสอบ มาตรวจสอบแล้วก็เป็นไปอย่างที่เขาร้องเรียนนะครับ
ตอนนี้ก็คือเกี่ยวเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็คือมีแค่พนักงานสอบสวนท่านเดียวใช่ไหมคะหรือว่ามีท่านอื่น
พนักงานสอบสวนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องครับ
นี่ก็คือมีแค่สองคดีที่ปปทำเรื่องเกี่ยวกับของเจ้าหน้าที่รัฐในภูเก็ต
ตอนนี้ที่ เราได้รับการ ร้องเรียนจากต่างชาตินะครับ แล้วเราก็พยายามที่จะ แสดงให้ ต่างชาติเนี่ย เห็นว่า ราชการหรือหน่วยงานของรัฐบาลไม่ได้ปกป้องหรือไม่ได้ รู้เห็นเป็นใจกับการ นอกลู่นอกทางของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ เราไม่ได้ให้ท้ายหรือปกป้องในส่วนนี้ เราก็มีหน่วยงานที่พร้อมที่จะมาตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการอย่างจริงจัง และโดยเฉพาะ2เคสนี้เราคงต้องทำอย่างจริงจังแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างต่อไป ไม่ให้การกระทำอย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ ซึ่งเราก็ได้รับการร้องเรียน มากขึ้นมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทำเคสนี้แล้วต่างชาติหลายชาติที่เข้าพอได้ทราบว่า ทางเราเนี่ยดำเนินการอย่างจริงจัง ก็มีเคสมาให้เราทำอีกหลายเคสอยู่ครับ
เป็นภูเก็ตทั้งหมดหรือว่าในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะคะ
ทั่วๆไปครับ แต่เบื้องต้นนี่ก็มีที่ภูเก็ตก็มี
ท่านคะแล้วอย่างเคสของทั้งออสเตรเลียเองแล้วก็ของชาว